สมดุลอันอ่อนไหวของทุกสรรพสิ่งในโลกหล้าถูกโยงใยไว้ด้วยกันโดยแสงสว่างและความมืดมิด ยามใดที่สมดุลดังกล่าวเกิดผิดเพี้ยนวีรบุรุษจะถือกำเนิดไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดหรือตัวแค่ไหน ชิมมี่เจ้าจ๋อพลังเทพ
เราจะตั้งชื่อให้เจ้าว่าชิมมี่เจ้าจ๋อตาแป๋ว มีภารกิจมากมายที่เจ้าต้องทำ
เจ้าต้องค้นหาและทำลายความอลหม่านวุ่นวายทั้งหลายนั้นซ่อนอยู่ในกายลิง
ว้าว
ถึงจุดหมายซีม่องเท่ง
อุ้ยว่าไงฟินไหมไอ้หนู
เรียกข้าไอ้หนูอีกทีเจ้าซีนะ
ชิมมี่เจ้าจ๋อพลังเทพ สิบหก พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์คิสซีนีมา